HYUNDAI H-1 2.5 DELUXE นะครับผมปี 2021 นะครับ คันนี้เขาก็จะมาเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม เขาก็จะมีกล้อง 360 มาให้ด้วยนะครับ มาพร้อม Bird Eye View หรือว่ามุมด้านบนนั่นเอง เขาจะมี Wireless Charging Station มาให้ด้วยนะครับ นี่ส่วนเบาะนะครับ คันนี้เนี่ยเขาจะให้มาเป็นเบาะหนังจะเป็นสีเบจหรือสีครีมนั่นเอง วิธีการเปิดก็ง่ายๆ เราแค่เปิดเลยเขาก็จะทำการเปิดให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ สวัสดี FC ลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับพีนิกเช่นเคยจาก 1112 ออโต้ วันนี้เราก็มีรถตู้จากค่ายฮุนไดมานำเสนอท่านกันนะครับผมกับเจ้า HYUNDAI H-1 2.5 DELUXE นะครับผมคันนี้เนี่ยก็จะได้มาเป็นหน้าใหม่แล้วนะครับ เป็นรถปี 2021 นะครับผมเลขไมล์ยังน้อยๆอยู่เลย เดี๋ยวเราไปดูกันด้านในนะครับ นี่โดยคันนี้เนี่ยก็ให้มาเป็นไฟหน้า LED แล้วนะครับผม แถมคันนี้เขาจะมีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะครับ และไฟหรี่จะอยู่ด้านล่างนะ โดยคันนี้นะครับด้วยความที่ว่าเป็นปี21ก็จะได้มาเป็นหน้าใหม่แล้วจะได้มาเป็นหน้าเพชรนะครับผม นี่สภาพสวยๆเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวมาต่อกันที่ด้านข้างนะครับเขาจะให้มาเป็นล้อแอลลอยขนาด 16 นิ้ว เป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลย มาต่อกันที่กระจกข้างนะครับ ก็จะตัดเป็นสี two-tone เหมือนกัน โดยด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถจะตัดกับสีดำด้านด้านล่างนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวเส้นยาวๆแบบนี้เลย นี่เดี๋ยวก่อนที่เราจะพาไปดูด้านในนะครับ เรามาให้ดูใบนี้ก่อนเลยนี่ หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าคือใบอะไรนะครับ นี่คือใบจากการตรวจรถจาก One Two Inspection นะครับผม มีตรวจโดยช่างมืออาชีพนะครับ มาตรวจให้เลยนะนี่โดยเกรดรถที่เขาให้นะครับ นี่ก็จะเป็นเกรด 5 ดาวเลย โดยการเช็คของเขาเนี่ย เขาก็จะมีการรับประกันเลยนะครับผมว่าตัวเลขตัวถังเลขเครื่องและเลขไมล์ตรงนะครับ ไม่มีการกอนะครับผมรถไม่เคยมีตัดต่อโครงสร้างนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากแผงประตูกันก่อนเลยนะครับ โดยวัสดุเนี่ยเขาจะมาเป็นหนังตัดกับพลาสติกนะครับ โดยแผงควบคุมเนี่ยเขาจะมาเป็นลายไม้ กระจกก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ออโต้ทั้ง2บานเลย กระจกข้างปรับไฟฟ้า นี่แล้วจุดเด่นของเจ้า H1 เลยนะครับ คือที่เก็บของเนี่ยเขาจะมีมาให้เยอะมากนะครับผม โดยแค่จากประตูเนี่ยเขาจะมีมาให้ถึง 3 ช่องด้วยกันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูพวงมาลัยนะครับ เรามาดูสวิตช์ด้านข้างก่อนเลย นี่สังเกตได้เลยเขาก็จะมีปุ่มมาให้หลายปุ่มเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านซ้ายก่อนเลย โดยปุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นสำหรับ traction control นะครับ เราสามารถเปิดปิดได้ ปุ่มนี้ก็จะเป็นสำหรับไฟด้านในตัวรถนะครับผม นี่ตรงนี้ก็ไว้สำหรับปรับแสงเลื่อนไหมเราก็สามารถปรับสว่างปรับมืดได้นะครับ พอต่อมาตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับระบบประตูไฟฟ้าเขาแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับ และ2ตัวนี้ก็จะเป็นการเปิดประตูไฟฟ้าสำหรับด้านหลัง สามารถเปิดได้ทั้ง2ฝั่งจากตรงนี้เลยนะครับผม คันนี้เขาก็จะมาเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม สามารถใช้ควบคุมระบบ Entertainment ระบบ Cruise Control หรือว่ารับสายวางสายเนี่ย ได้หมดเลย สามารถควบคุมทั้งหมดได้จากพวงมาลัยเลย ส่วนมาต่อกันที่หน้าปัดจอไมล์นะครับคันนี้เนี่ยก็จะเป็นอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 95,000 เท่านั้น เดี๋ยวมาต่อที่คอนโซลกลางนะครับ นี่เขาก็จะมีเป็นจอมาให้นะครับ จะเป็นจอเดิมโรงงานจากฮุนไดเลยนะ นี่ในจอเนี่ยเขาก็จะมี map มี navigator มาให้ด้วยนะครับผม เขาก็จะมีกล้อง 360 มาให้ด้วยนะครับ มาพร้อม Bird Eye View หรือว่ามุมด้านบนนั่นเอง ส่วนเลื่อนลงมาเกียร์คันนี้เนี่ยก็จะเป็นเกียร์แบบลากแล้วนะครับผม หรือว่าเกียร์ขั้นบันไดนั่นเอง นี่เราก็สามารถเล่นเกียร์ได้จากฝั่งซ้ายเลยนะครับ นี่คอนโซลนะครับ สภาพโดยรวมคือดีเลยนะครับผมไม่มีรอยนะครับ สภาพสวยๆไม่มีขาดเลยนะ โดยอย่างที่แจ้งไปเลยตัว H1 เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยนะครับ คือช่องเก็บของเขาเยอะมาก เฉพาะแค่ด้านหน้านะครับเขามีมาให้ถึง 11 จุดด้วยกันเลยนะครับผม โดยจากประตูนะครับ นี่เขาก็จะมีมาให้ 3 ช่องด้วยกัน พอมาฝั่งคนนั่งนะครับ นี่เขาจะมีมาให้ 2 ช่องนะครับผม ตรงกลางนะครับ นี่เขาจะมีช่องตรงนี้มาให้แล้วครับ สามารถไว้ใส่เหรียญอะไรอย่างนี้ได้นะ พอตัดมาด้านบนเนี่ยเขาจะมีช่องเล็กๆมาให้อีกครับ ตรงนี้เราก็สามารถใช้วาง Easy Pass อะไรอย่างนี้ได้นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาต่อที่ด้านบนตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นเว้าลงไปนะครับผม เราก็สามารถใช้วางโทรศัพท์ วางกระเป๋าตังค์วางกุญแจ วาง power bank ได้หมดเลยนะครับ นี่เบาะเนี่ยเขาสามารถพับลงมาได้แบบนี้เลยก็จะมีเป็นที่วางของเพิ่มขึ้นนะครับ มีเป็นที่วางแก้วมาให้ แถมที่สำคัญนี่เขาจะมี wireless charging station มาให้ด้วยนะครับ นี่ส่วนเบาะนะครับคันนี้เนี่ยเขาจะให้มาเป็นเบาะหนังจะเป็นสีเบจหรือสีครีมนั่นเอง สภาพเบาะสวยๆเลยนะครับ ไม่มีขาดเลยนะ หัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นหัวเบาะมิกกี้เมาส์แล้วนะครับ รูปทรงเขารองรับ ทรงศีรษะได้ดีเลยนั่งสบายนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันต่อดีกว่านะครับ นี่อย่างที่แจ้งไปเขาก็จะเป็นประตูไฟฟ้านะครับ วิธีการเปิดก็ง่ายๆ เราแค่เปิดเลยเขาก็จะทำการเปิดให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อที่ห้องโดยสารด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับ นี่เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก legroom กับ headroom กันก่อนเลยดีกว่า โดยตัวเบาะเขาเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาสามารถเลื่อนปรับได้นะครับ ทำให้พื้นที่เนี่ย legroom เรามีค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ส่วน headroom นี่ก็เหลือๆเลยนะครับ มาสัก180เนี่ยก็ยังไม่โดนนะครับผมหัว headroom เขาเยอะมาก โดยตัวเบาะนะครับ นี่เขาจะเป็นรถเบาะ 11 ที่นั่งนะครับผม โดยหัวเบาะเนี่ยเขาจะมาเป็นทรงมิกกี้เมาส์ ทำให้รองรับรูปทรงศีรษะได้ดีมากทำให้นั่งสบายมากๆเลยนะครับผม นี่แถมด้านบนตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีจอมาให้ด้วยนะครับผมนี่ก็จะเป็นจอไฟฟ้าเลยนะ เราแค่กดปุ่มเลยนะครับ จะเป็นจอเดิมจากโรงงานเลยนะ นี่โดยจอเขาเนี่ยก็จะสามารถเชื่อมต่อกับจอด้านหน้าได้นะครับผม โดยเราก็สามารถเปิด Mirror Link จากโทรศัพท์ได้ การเปิดการ์ตูนเปิดหนังให้เด็กเล็กดูขับไปต่างจังหวัดนะครับ จอนี้เป็นภาพคมชัดเลย เดี๋ยวเรามาต่อที่ด้านหลังกันเลยนะครับ คันนี้เนี่ยเขาจะให้มาเป็นไฟท้าย LED กึ่งฮาโลเจนนะครับผม นี่ก็จะเป็นเส้นสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ถึง 4 จุดด้วยกัน มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 และที่ปัดน้ำฝนนะครับ มีมาให้ครบๆ นี่ก็จะเป็น Deluxe ก็จะเป็นรุ่นของเขานะครับ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับ นี่พอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็สังเกตได้เลยนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมองไปอาจจะมองว่า เอ๊ะ ทำไมไม่มีที่เก็บของเลยทำไมแคบขนาดนี้ โดยจุดเด่นของเขาเลยนี่นะครับ คือตัวเบาะทั้ง 3 แถวของเขานะครับ สามารถเลื่อนได้ทั้งหมดเลยนะครับ ผมเราแค่ดึงตัวนี้เลย แล้วเราก็สามารถดันเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ซึ่งพอดันเข้าไปเนี่ย จะเป็นการเพิ่มที่เก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะครับ ผมกระเป๋าเดินทางใส่ได้ 4 ใบใหญ่สบายๆเลยนะครับ เราให้ดูน็อตสดๆกันเลยนะครับ นี่น็อตสวยๆไม่เคยถอดเลยนะครับ ผมรถเดิมๆไม่เคยโดนมานะครับ แต้มสีเดิมโรงงานมีอยู่ให้ครบๆแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาทำการสรุปกันเลยดีกว่านะครับ กับเจ้า HYUNDAI H-1 2.5 DELUXE นะครับผมคันนี้ก็จะเป็นปี 2021 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 95,000 เท่านั้น ส่วนราคาเนี่ยเราก็ตั้งไว้อยู่ที่ 198,000 บาทเท่านั้นนะครับผมแถมบริการหลังการขายเนี่ยเราก็จะมีประกันเครื่องเกียร์ให้อีกด้วยนะครับผม จะเป็นประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินเราก็มีแถมมาให้ด้วยนะครับ เป็นเวลา 1 ปีสามารถใช้งานได้ 24 ชั่วโมงทั่วประเทศขอแค่อยู่ในขอบเขตประเทศไทยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ 0924012222 เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและไลน์ติดต่อได้ 24 ชั่วโมง ชื่อหินนะครับ มีโปรโมชั่นดีๆ มาให้ทุกท่านแน่นอน สำหรับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ